สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เข้าช่วงปลายเดือนพฤษภาแล้วนะคะ คลิปนี้มาเตรียมเขียน bullet journal ของเดือนมิถุนากันค่ะ สำหรับวิธีที่ปอยใช้ในการเขียน bullet journal จะเป็นวิธีตามหนังสือเล่มนี้นะคะ หนังสือวิถีบันทึกแบบบูโจค่ะ เล่มนี้ปอยเคยทำคลิปแนะนำเอาไว้แล้วนะคะ ถ้าใครยังไม่ได้ดูก็สามารถย้อนกลับไปดูกันได้ค่ะ สำหรับตัวช่วยที่ปอยจะมาช่วยในการทำบูโจในคลิปนี้ก็จะเป็นเครื่องปริ้น Peripage A6 เครื่องนี้ค่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะ อย่างแรกเลยเดี๋ยวปอยจะทำปกของเดือนมิถุนายนก่อนนะคะ ขั้นตอนแรกก็ให้เราไปหาเซฟพวกข้อความน่ารักน่ารักแล้วก็ปฏิทินของเดือนมิถุนาแบบนี้นะคะ หาตามเน็ตได้ค่ะ แล้วก็เซฟเก็บไว้นะคะ อย่างแรกปอยจะปริ้นปฏิทินออกมาก่อนค่ะ ปอยจะปริ้นใส่เป็นกระดาษสติกเกอร์นะคะ นี่ค่ะ ได้ออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ปอยจะแปะเอาไว้ที่มุมล่างขวาตรงนี้ค่ะ จากนั้นปอยก็จะปริ้นเป็นชื่อเดือนมิถุนาอันนี้นะคะ เป็นรูป Hello June ค่ะ นี่ค่ะ ได้ออกมาแล้วก็มาติดตกแต่งไว้ได้เลยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นรูปที่ปอยเคยวาดเอาไว้นะคะ แล้วก็สุดท้ายจะเป็นข้อความน่ารักน่ารักค่ะ นี่ค่ะ ติดลงไปเลยนะคะ จากนั้นก็ตกแต่งเพิ่มเติมด้วยวาชิเทปค่ะ นี่ค่ะ ก็ตกแต่งง่ายๆประมาณนี้นะคะ แค่นี้หน้าปกของเดือนมิถุนาก็ดูน่ารักแล้วค่ะ ต่อมามาดูที่หน้าถัดมากันเลยนะคะ หน้าต่อมาจะเป็นส่วนของ Monthly Log นะคะ ก็จะเปลี่ยนสติกเกอร์เป็น Sticker Label ค่ะ นี่ค่ะ จะเป็น Monthly Log แล้วก็ Task ของเดือนมิถุนายนนะคะ นี่ค่ะ สองหน้านี้ก็จะเป็นภาพรวมของเดือนมิถุนายนนะคะ แล้วก็หน้านี้จะเป็นงานที่ต้องทำค่ะ มาดูที่หน้าถัดมานะคะ หน้านี้จะเป็น Daily Log เป็นบันทึกรายวันนะคะ และสุดท้ายเราก็ปริ้นวันที่แต่ละวันติดลงไปที่แต่ละหน้าได้เลยนะคะ นี่ค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ทำให้ครบ1เดือนเลยค่ะ นี่ค่ะ จะเป็นแบบนี้นะคะ หน้านี้จะเป็น Monthly Log ค่ะ อันนี้เป็นหน้าปกนะคะ หน้านี้จะเป็น Future Log ของเดือนในอนาคตค่ะ เป็นเดือน July แล้วก็ August นะคะ ง่ายๆแค่นี้เองนะคะ แถมยังดูน่ารักด้วยค่ะ ทีนี้เดี๋ยวปอยจะลองเขียน Journal ให้ดูวันหนึ่งนะคะ ปอยจะเขียนของวันที่ 20 พฤษภานะคะ ขั้นแรกปอยจะปริ้นเป็น To Do List ออกมาก่อนค่ะ อันนี้ปอยก็เปลี่ยนเป็นกระดาษสติกเกอร์สีขาวแล้วนะคะ จากนั้นก็พิมพ์ To Do List ของเราลงไปเลยนะคะ แล้วก็แปะลงไปได้เลยค่ะ ง่ายๆแถมดูน่ารักด้วยนะคะ จากนั้นปอยจะปริ้นเป็นปกคลิปที่ลงในวันนั้นนะคะ จะได้บันทึกเป็นความจำเอาไว้ค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ใช้วาชิเทปตกแต่งสักนิดนึงค่ะ จากนั้นก็เขียนบันทึกตามที่เราต้องการได้เลยนะคะ เขียนเสร็จแล้วเราก็ตกแต่งเพิ่มเติมด้วยสติกเกอร์สักนิดนึงค่ะ นี่ค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มีเครื่องปริ้นอันนี้ก็ทำให้บูโจของเราดูน่ารักขึ้นเยอะเลยค่ะ เราก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็รบกวนกด subscribe ช่อง YouTube ของปอยเอาไว้นะคะ แล้วจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ติดตามกันอีกเรื่อยๆเลยค่ะ เอาไว้พบกันใหม่นะคะ